สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูวิธีพันเกลียวถนอมสายชาร์จกันค่ะ สำหรับเกลียวถนอมสายชาร์จแบบนี้ปอยเคยพันไว้หลายเส้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ เส้นนี้ปอยใช้มานานแล้วค่ะ ใช้แล้วก็ชอบนะคะ นอกจากจะทำให้สายชาร์จดูสวยขึ้นแล้วเนี่ย ก็ยังใช้ได้ทนมากขึ้นด้วยนะคะ เทคนิคการพันให้สวยเนี่ยก็คือพันให้ชิดกันไม่ให้มีช่องว่างนะคะ แล้วก็ตอนนี้ปอยมีซื้อเป็นอะแดปเตอร์ Miffy มาเพิ่มค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นอะแดปเตอร์ Miffy สามสิบ วัตต์สีฟ้านะคะ สำหรับอะแดปเตอร์อันนี้เนี่ยปอยเคยใช้เป็นสีชมพูแล้วค่ะ ใช้แล้วชอบก็เลยสั่งซื้อสีฟ้ามาเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ เป็นอะแดปเตอร์ที่หน้าตาน่ารักมากๆเลยนะคะ กางขาออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถชาร์จได้ทั้ง Type C แล้วก็ Type A ค่ะ พอปอยซื้ออะแดปเตอร์สีฟ้ามาเนี่ย ก็เลยสั่งเกลียวถนอมสายชาร์จสีฟ้ามานะคะ จะได้ดูเข้ากันค่ะ สำหรับพิกัดของอะแดปเตอร์แล้วก็เกลียวถนอมสายชาร์จเนี่ย เดี๋ยวปอยจะใส่เอาไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ทีนี้มาดูที่ตัวสายชาร์จกันค่ะ อันนี้เป็นสายชาร์จ Type C to Lightning ที่ปอยได้มาพร้อมกับ iPhone สิบสี่ Pro Max นะคะ อันนี้ยังไม่ได้แกะมาใช้เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นสายใหม่เลยนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการพันเกลียวกันเลยนะคะ เริ่มต้นเนี่ยก็เริ่มจากฝั่งไหนก็ได้นะคะ ปอยจะเริ่มจากฝั่ง Lightning อันนี้นะคะ ก็ให้เอาเกลียวถนอมสายชาร์จมาค่ะ แล้วก็เหลือตรงปลายเอาไว้สักประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะคะ เหลือเอาไว้สำหรับพันกลับมาตอนท้ายค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มพันลงไปแบบนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆพันไปแบบนี้นะคะ ค่อยๆพันไปทีละนิดให้แน่นเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ง่ายค่ะ เพียงแต่ว่าต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ นี่ค่ะ พันไปเรื่อยๆตลอดทั้งเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้ใช้ความใจเย็นนะคะ พันไปเรื่อยๆให้แน่นค่ะ ค่อยๆพันไปทีละนิดนะคะ นี่ค่ะ ส่วนของปลายสายที่ยาวๆเนี่ย เราจะเอาที่พันสายชาร์จมาพันไว้ก่อนก็ได้นะคะ จะได้ไม่เกะกะค่ะ จะได้พันได้สะดวกมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ หรือว่าจะเหวี่ยงพันแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วค่อยๆเลื่อนให้แน่นค่ะ นี่ค่ะ ในที่สุดก็พันจนเต็มเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเลยค่ะ พอพันมาจนสุดแล้วแบบนี้นะคะ ก็ให้เราพันย้อนกลับมาค่ะ พันย้อนกลับมาแบบนี้นะคะ ค่ะ พันย้อนกลับมานะคะ ประมาณสัก สามถึงสี่ นิ้วค่ะ ค่ะ พันย้อนกลับมาเพื่อเพิ่มความแน่นหนานะคะ นี่ค่ะ พันย้อนกลับมาประมาณสัก สองสาม นิ้วแบบนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นก็ตัดส่วนที่เหลือออกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดออกแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้มาดูตรงต้นที่เราทำไว้ค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือชายเอาไว้นิดนึงนะคะ ก็ให้พันย้อนกลับมาเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ พันสายที่เหลือย้อนกลับมาแบบนี้นะคะ ทำเหมือนอีกฝั่งนึงเลยค่ะ ย้อนกลับมาประมาณสัก สองสาม นิ้วนะคะ นี่ค่ะ พันย้อนกลับมาจนสุดแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่านี้ก็ได้สายชาร์จสวยๆแล้วค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ พอพันเสร็จแล้วสายชาร์จเข้ากับตัวอะแดปเตอร์อันนี้มากๆเลยค่ะ สีเข้ากันมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เวลาเสียบชาร์จก็จะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ดูสวยดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ชาร์จกับโทรศัพท์นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ